สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนในยามเย็นนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารเกี่ยวกับท่านอ้น วันนี้ก็น่าจะเป็นภาคต่อจากคลิปที่ผ่านมาที่มีได้ทำไปเนาะ มันก็มีความคืบหน้าแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีหรือเปล่า อันนี้เราไม่สามารถที่จะตัดสินได้เลยว่าเป็นข่าวดีหรือเป็นข่าวร้าย เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะสนับสนุนหรือว่าบางคนก็อาจจะอยากให้ท่านอ้นนั้นเป็นโสด บางคนก็อาจจะอยากให้ท่านนั้นมีครอบครัว อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของทุกคนกันละกัน เพียงแต่ว่าเราก็เป็นสื่อมีหน้าที่ในการนำข่าวสารนะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันก็มีความคืบหน้า โดยที่ว่าก่อนหน้านี้เราก็รายงานไปนะคะว่ามีข่าวคราวมาจากทางคุณแอนดรูเนาะ คุณแอนดรูก็เอาข่าวมาแจ้งว่าปัจจุบันนี้ทางคุณอ้นน่าจะมีความห่างเหินจากคุณอนาตาเซีย ซึ่งเป็นนางแบบสาวชาวยูเครน แล้วก็น่าจะกิ๊กหรือว่าคบหากันมานานหลายปีแล้วแหละ แต่ก็ยังมีการลากยาวมาจนกระทั่งถึงก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการบินไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด ทั้งนั้นที่ว่าในเรื่องเดิมที่ยังคงคาราคาซังก็น่าจะเป็นในเรื่องของการฟ้องร้อง การขอหย่ากับภรรยา แล้วก็อาจจะ แยกจากลูกน้อย2คนนะอันนี้เราไม่ทราบเลยว่า ทางคุณอ้นนั้นส่งเสียหรืออะไรอย่างไร อันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะว่าจริงๆแล้วคุณอ้น มีบุตรอยู่2คน ด้วยความที่มีข้อจำกัดในเรื่องของกฎมนเทียนบานก็อาจจะทำให้คุณอ้นนั้นมี plan ว่าจะทำอะไรต่อไปในอนาคต จึงจำเป็นที่จะต้องเลือก choice ดีๆ ทีนี้ choice แรกนะคะที่ผ่านไปก็คือภรรยาเก่า ก็อยากจะหย่าร้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์กับทางคุณอนาตาเซียเนาะ ทีนี้ก็คบหากันเรื่อยมาจนกระทั่งเป้าหมายอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตข้างหน้า เพราะว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวพันในเรื่องของกฎมนเทียนบาน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นก็จะไป step หรือว่าไปสู่เป้าหมายถัดไปไม่ได้ จึงเป็นที่มาของทางคุณแอนดรูได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าทางคุณอ้นก็น่าจะเลือกทางเดินใหม่ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากคุณอนาตาเซียนั้นเปลี่ยนมาเป็นหญิงสาวชาวไทย ทีนี้จากการที่คุณอ้นได้มาอยู่ระยะยาวที่ประเทศไทย อันนี้ถ้าพูดตามความจริงมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้เนาะว่าเวลาอยู่ห่างไกลกัน มันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกถึง ในช่วงแรกๆอาจจะบินไปบินมาได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่านานๆไป ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรามีแฟนอยู่ใกล้ตัว ก็น่าจะสะดวกกว่าหรือเปล่า แล้วถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ยคุณอ้นมาอยู่ที่นี่นานๆ แล้วก็มี connection อะไรมากมาย ก็อาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักนะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนขึ้นมาแล้วแหละ ทีนี้ทางคุณแอนดรูก็บอกนะคะว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือมิสแกรนด์นั่นเอง เรียกได้ว่าไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว มีความสามารถหลายอย่างเลยนะเดี๋ยวเราจะมาตามเรื่องนี้กันต่อ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าว แล้วก็พร้อมกันนั้นก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยว่า คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ได้สรุปข่าวมาจากหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณแอนดรูทางความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์รวมทั้งความคิดเห็นของประชาชน ที่อยู่ในสังคมเดียวกันกับเราเนี่ยแหละ เขาก็แสดงความคิดเห็นอย่างบางคนก็ไปเจอในโลกโซเชียลก็แคปมา บางคนก็ไปเจอคุณอ้นตัวเป็นๆเลยด้วยซ้ำก็เล่าให้ฟัง ว่าไปเจอคุณอ้นณวันนั้นณวันนี้ แล้วทำไมวันนั้นมีนางงามคนนี้ไปด้วย ก็อาจจะเป็นการจำนนด้วยหลักฐานหรือเปล่า ถูกไหมคะ ก็คือปฏิเสธไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันละกันว่ามีใครมา confirm หรือเปล่า แล้วก็ในความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ จากที่มีการเผยแพร่ข่าวของคุณแอนดรูแล้วก็ส่งต่อมาที่อาจารย์สมศักดิ์ได้นำไปโพสต์เอาไว้ใน Facebook ของตัวเอง ก็มีหลายๆฝ่ายเลยนะคะ เอาข้อมูลพร้อมกับภาพมาปล่อยว่าน่าจะมีการคบหากันจริง เพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่ชวนให้คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ ก็คือณวันหนึ่งนี่ก็จำได้นะว่าเคยเห็นท่านอ้นก็ได้โพสต์อยู่เหมือนกัน ก็คือท่านอ้นนั้นก็รู้จักมักจีกับทางรถถังนักมวย แล้วก็ไปเยี่ยมที่ค่ายเขา ไปหารือกันไปพูดคุยไปพบปะกันตามปกติ ก็มีรูปของคุณอ้นเนี่ยแหละที่ไปถ่ายคู่กับรถถัง แล้วก็อาจจะเป็นภรรยาเขา แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคนก็เข้ามาเอารูปมาวาง แล้วก็ได้อธิบายไว้ว่าเหตุการณ์วันนั้นคือวันที่ 25 มกราคม แล้วสังเกตได้จากภรรยาของคุณรถถังเนาะก็ใส่ชุดเดิมเลย ก็แสดงว่าณวันนั้นมีการปรากฏตัวทั้งคุณอ้นด้วย แล้วก็ทางคุณพราด้าด้วย ก็ไม่น่าจะเป็นเหตุบังเอิญ เพราะว่านอกจากวันนี้นอกจากรูปนี้ มันก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆที่ชวนให้คิดว่าทั้งสองคนนั้นน่าจะมี something มีคนก็แคปรูปมาแล้วก็เอามาลงนะคะ โดยที่ว่าคุณอ้นได้คอมเมนต์ว่าเพลงโปรดของผม ส่วนพราด้าก็เข้าไป แสดงความคิดเห็นว่าฉันก็เป็นคนโปรดของคุณด้วย มีคนมายืนยันบอกว่าขอยืนยันทั้งใน IG แล้วก็ Facebook ว่ามีความใกล้ชิดกัน มีการกดหัวใจกันไปมาทั้งสองแอป แล้วก็มีรูปที่แคปมาก็คือก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลยค่ะ อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของคุณพราด้า คุณอ้นก็ได้มาตอบรับบอกว่าร้านนี้ออกเผ็ดหน่อยนะครับ ก็แสดงว่ารู้จักมักจีกันเป็นอย่างดี แล้วถ้านำไปต่อยอดนำไปร้อยเรียงก็จะเห็นได้ว่าน่าจะไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญที่ไปพบปะกันที่ ค่ายมวยของคุณรถถัง ถ้าใครเคยติดตามข่าวก็จะทราบนะคะว่าคุณอ้นก็เคยขึ้นชกมวยที่อเมริกาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นในลักษณะของรอบการกุศล ชกโชว์ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วที่ผ่านมาคุณอ้นก็เคยพยายามที่จะลดน้ำหนัก เข้ายิมนะคะ แล้วก็มีการฝึกออกกำลังกายอะไรอยู่ช่วงหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามีการสานต่อหรือเปล่า แล้วจากภาพก็จะเห็นนะคะว่าคุณพราด้าก็ได้ใส่ชุดนักมวยด้วยก็น่าจะไปฝึกซ้อมอะไรกัน อาจจะเป็นการเล่นกีฬาของทั้งคู่ก็ว่าได้ หลังจากนั้นก็จะมีคนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าแสดงว่าสองคนนี้ก็น่าจะมี something น่าจะมีการคบกันจริง เท่านั้นแหละคนที่เป็นแฟนคลับของคุณอ้นก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยทีเดียว เพราะว่าพราด้านั้นก็เป็นนางงามที่เดินสายเนาะมีหลายตำแหน่งมีหลายมง หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 6 วันที่ผ่านมาก็นับว่าทางมิสแกรนด์หรือว่าทางบอสณวัฒน์ก็มีข่าวดีเนาะเรียกว่ากิจการก็รุ่งเรืองนอกจากจะทำมิสแกรนด์แล้ว ก็สุดท้ายแล้วมิสแกรนด์ก็ได้เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการ โดยเมื่อ 3 วันที่ผ่านมา คุณณวัฒน์ก็ได้ประกาศข่าวดีอันนี้ ก็มีหลายๆ คนก็เข้าไปแสดงความยินดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบ และสนับสนุนมิสแกรนด์แล้วก็สนับสนุนทางพราด้าด้วย ดังนั้นการที่มีข่าวแบบนี้ออกมาก็เรียกได้ว่าก็มีแต่บวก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 ไปที่มิสแกรนด์ทางพราด้าด้วย ทางคุณณวัฒน์ด้วย แล้วตอนนี้ก็ผนวก แฟนคลับของท่านอ้นเข้าไปอีกต่างหาก เพื่อนๆล่ะคะ ถ้าในอนาคตท่านอ้นจะต้องหย่าร้างกับภรรยาเก่า แล้วก็ทิ้งลูกน้อยที่อเมริกา แล้วก็หันมาคบกับคุณพราด้าจริงๆ หรือว่ามีการสมรสกันจริงๆ อันนี้ถามกันเล่นๆเนาะ จะรู้สึกอย่างไร สนับสนุนหรือไม่ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ส่วนในประเด็นถัดไปเชื่อเลยค่ะ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยว่า ก็จะมีการต่อต้านของทางดร.นิวของทางคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาถได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการออกมาอวยออกมาทรงพระเจริญ ว่ามันเป็นไปได้ยังไง คุณกล้าที่จะเอาคำราชาศัพท์พวกนี้มาพูดกันเล่นๆแบบนี้เหรอ มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร อันนี้ก็คืออยู่ในดุลพินิจของเพื่อนๆนะคะ ก็คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ